ให้เป็นทิศเป็นใจนะลูกนะ
พี่น้องที่ว่าไม่บายไม่ไร
เนี่ยน้ำศักดิ์สิทธิ์แต่ลูกนะ
สาธุ ครับ บ่อนี้คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์โคกหลังนกคุ่มนะครับ นี่ก็เป็นพิธีนะครับทวดนะครับ ทวดโคกหลังนกคุ่มนะครับ
เราปวดดำ
ครับ
ทุกกายทุกใจลูกนะ ให้ใจเดินใจเดินมี <coughs> ให้มันต้องไล่มาได้มาลูกนะ
ครับครับ
เนี่ยลูก บ่อน้ำเนี่ยลูกนะรักพิษรักษาคนนะลูกนะ ให้เป็นทิศเป็นใจ เลี้ยวให้ทานทำพญานาคลูกนะหันหน้าลงไปติดเรือ นะลูกนะ เวียนบ่อนี้ นะลูกนะ
ถึงจะว่าเราไม่บายก็มากินน้ำนี้ออกเจอตักติดออกเจอตัว
นะได้ ได้ลูก น้ำกลางบ่อ
เนี่ยปบเฮ้ยกันข้างตายนะผมเป็นคนปบเอง ครับถ้าตายดู ขึ้นได้อยู่ที่นัวที่ไอ้
คนโทไม่ใช่ใครคนโท
คนคุณทู แบบ
น้ำ
มันกับเป็นลูกเฮ้ย
นี่
นั่น
ครับคนโท
คนทู
เป็นคนโท
ผมเหยียบไม้มันไก่ตู้
อยู่กุดพ่อจัน
อยู่กุดปวดทานเนี่ยเขาใต้รูปผมติดไปกันหรอกก็ นั่นก็ออกเม็ดกันหรอ
นี่คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
คนทูแบบคนทู
โคกหลังนกคุ่มนะครับ
ตักหน่อยเจ๊
ได้ทำการตักนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชาวคลองแหนะครับ
ปากมันแห้งยิบ นั่น
ตักเลยเจ๊ตัก
นั่น เงียนของโบราณเปลี่ยนทำไม นั่นเลย
ก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับผู้ที่เข้าชมนะครับ
เชียร์กันตามจริงกันควันเฉียบต่อไม้แต่ว่า
ได้รับส่วนบุญนะครับส่วนบุญส่วนกุศลทุกท่านนะครับก็อนุโมทนาสาธุนะครับ
บาง นั่นแหละ
นี่นะครับ
ลองเล่น้ำว่าช่วยไม่ช่วยพี่น้องเล่เอง
อนุโมทนา สาธุนะครับ
นั่นเลย นั่นแน่ลองเล่ว่าช่วยจริงไหมนั่นจริงไหม กินก็ได้กินลองกินเข้าไปเล่ก็ได้ ไม่เจ็บไม่กายโยเย็น
นี่เป็นครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วทำการกินนะครับขอให้ทุกท่าน มีความสุขนะครับ
นั่นนะ
คิดสิ่งใดสมความปรารถนานะครับโชคดีนะครับ
น้ำใส่เจียวเลย
น้ำใสนะครับทานได้
เนี่ยบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
นั่นเนี่ย อ่านมาได้มาอ่านได้
ไม่สามารถ
ครับครับ เชื่อไม่เชื่อไม่รู้เราคุดอะไรกว่าเป็นนัวคิดว่าเชื่อไม่เชื่อไม่รู้
รับทีละหนึ่งคนละ
ครับ
นี่นานๆต้องเยอะคนนั้นครับ
นั่นแหละก็มาจีลุงปกลุงโบเผาเลย
พอรับบุญนะครับ
นั่นนะ ลงโบก
ครับ แบบว่าหมายม้อนแล้วอย่างอยู่ แบบว่าคุยขึ้นมาเลยนั่นแหละ
ไม้กันบ่ ไม้กันบ่ยังอยู่
นั่นหมายกันบ่ได้
เอาขึ้นไปแล้วกัน
นั่นที่เอาขึ้นมาแล้วกันซึ่งที่อยู่ในกายยัง
ข้างล่างก็ยังมีนะครับ
มี
นี่ลองได้นี่ลอง ก็มังกิน
ฮะ
นี่กินได้ไหม
ทานกินได้ครับสะอาด
ไม่
กินได้
รถพุทธ งุ้นขึ้นมาถึงนี่เราไปเต็มทุ่นลาว
มาเร็วแม่
พุทธลงไปได้กลองขึ้นได้นะ
มาเอา
เราพุทธลงไป
น้ำออกดี
น้ำออกไอ้โรจากเครื่องก็ไม่เมงมา จากกันจังมูเลย
ให้แก๊สได้ได้ให้ใคร เออพี่อาบน้ำเลย อาบน้ำอาบน้ำมา
เปียกแล้ว
อย่าดิ ใครเปลี่ยนรถเลยใครมา
ได้ ตบลูกก็ได้เหมา
ขายแข็งแรงนะครับผม
ป้ารถเครื่องเหมาก็ได้ไม่เองตัวนี้ ประกันเอง นั่นนะพูดเมานี้ได้เลย ก็ยังก็ยัง
ทุกคนนะครับขอเรียนเชิญฟังพระเจ้าได้ให้ความเมตตา ได้มา แสดงพระธรรมเทศนาให้เราทราบ
ช่วย
เป็นธรรมะอีกหนึ่งการเทศนะครับขอเรียนเชิญนะครับเพื่อที่จะได้ โอกาส
ไม่ตัวเดียวถ้าว่างั้นนะเจ็บ ไปที่บ้านเอาไว้ท่านนั้นเนี่ยขาวๆทาปุ๊บเดียว
โอ้เดี๋ยวให้ปวด
ไม่
ดื่มของกินได้ตามอัธยาศัยด้วย